สุดทึ่งพลังบุญแม่ศรีเมือง วัดศรีเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ลาว สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่วัดศรีเมือง นครหลวงเวียงจันทน์ลาว เมื่อมานครหลวงเวียงจันทน์ลาวครั้งใดก็ต้องแวะวัดศรีเมือง ตำนานแม่ศรีเมืองวัดศรีเมืองยังคงเป็นสถานที่พุทธสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ของลาว บุญกริยาวัตถุสิบอย่างการกระทำที่ก่อให้เกิดบุญเข้าถึงสวรรค์นิพพาน หนึ่ง ทานมัยการให้แบ่งปันต่อผู้อื่นเป็นสิ่งของหรืออภัยทาน สอง ศีลมัยการรักษาศีล ห้า แปด สิบ และ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามลำดับ สาม ภาวนามัยบุญเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบ ทำสมถะเข้าใจแจ้งตามหลักความจริง สี่ อปจายนมัยการอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพบูชาคนที่ควรบูชาเช่นบิดามารดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห้า เวยยาวัจจมัยการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นที่ชอบที่ควร หก ปัตติทานมัยการแผ่เมตตา เจ็ด ปัตตานุโมทนามัยการยินดีในการทำความดีไม่อิจฉาริษยา แปด ธรรมสวนามัยการฟังพระธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่านศึกษาพระธรรม เก้า ธรรมเทศนามัยการแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟัง สิบ ทิฏฐชุกัมมะทำความเห็นให้ตรงตามหลักธรรมความจริงมีเหตุผลเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นั่นเป็นการกระทำสิบอย่างที่ก่อให้เกิดบุญของชาวพุทธศาสนาทั่วโลก มีปัจจัยถ้าไร้บุญก็สูญเปล่าเหมือนมีข้าวไม่มีกับก็สับสนสร้างบุญเถิดประเสริฐยิ่งสิ่งมงคล จะบันดลสุขให้เราเพราะเงาบุญ บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ ทำบุญต้องเร็วไวถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย บุญวิเศษยิ่งไม่มีอะไรวิเศษเท่าบุญ สนับสนุนโดยโครงการบ้านทรัพย์อนันต์บ้านหนองคลองหมู่เจ็ดตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกมีลานจอดรถมีรั้วบ้านเนื้อที่สองงานหรือสองร้อยตารางวา ราคาขาย หนึ่งล้านห้าแสนบาทโปรพิเศษกู้ได้สองล้านห้าแสนบาท ทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม